สวัสดีค่ะ พี่น้องรู้จักบ่คะว่าอันนี้หมากอีหยัง แต่เป็นเด็กน้อยจำได้เด้อค่ะ หน่วยยังบ่แห้งแบบ เม็ดยังบ่แห้งแบบนี้ก็เอามากินค่ะ ที่บ้านเขาเอิ้นว่าบักแต้เด้อค่ะ หน่วยเป็นหนามๆ นี่ค่ะ เมล็ดมันจะเหมือนเมล็ดมะค่าค่ะ นะคะ มันคือเม็ดบักข่า แต่เม็ดบัก ก็เหมือนกันล่ะค่ะ รูปร่างลักษณะคือกัน แต่หน่วยบักข่ามันก็จะเป็นหน่วยแบบเดียวกัน แต่บ่มีหนามเด้อค่ะ นี่เมล็ดของเขา เหมือนเมล็ดบักข่าคือกันเด้อค่ะ เพราะว่าพวกเฮาอยู่ใต้ต้นเขาค่ะ มื้อนี้พวกเฮาเข้าป่ามาหาเห็ดเด้อค่ะเด้อ พอดีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีค่ะ นี่ต้นแต้เด้อค่ะเด้อ ต้นที่เขาหล่น หมากเขาหล่นลงมานี่ มันเป็นป่าแต้ ป่าจิก ป่าฮังเด้อค่ะ หน่วยเขาหลายอยู่ค่ะ หน่วยบักแต้หลายอยู่ พวกเฮาต้องจำทิศทางที่สิออกไปให้ได้เด้อค่ะ มันเป็นหน่วยที่เขาหล่นโดนแล้วค่ะ เสียงอยู่ซื่อนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาออกไปหารถเฮาก่อน เดี๋ยวมันจะเกิดอาการหลง สิเป็นต้นบักแต้ทั้งหมดเลยค่ะ แถวนี้ หมากเพิ่นสิเป็นหนามๆ ค่ะ บ่ได้เห็ดเฮาก็มาเบิ่งธรรมชาตินี่แหละนะคะ หมากเพิ่นสีดำๆ นะคะ เป็นหนามๆ เต็มพื้นที่เลยค่ะ ก็เลี้ยวขึ้นไปทางเทิงก็สิเป็นต้นของเพิ่นนะคะ ชืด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 นั่น ต้นบักแต้ทั้งหมดเลยค่ะ แมงคับปีกทองๆ มักอยู่เด้อค่ะ ต้นบักแต้นี่ นี่ต้นติ้วเด้อค่ะ เลาะกันจักหน่อยกันค่ะ แต่หลายก็อดเอาเด้อ ผู้ใดเห็นเห็ดก็บอกแหน่เด้อ เฮาต้องออกไปหารถเฮาก่อนค่ะ จำทางรถอยู่บ่ได้ <laughs> จำทางรถอยู่บ่ได้นะคะ ต้องไปหารถก่อนนะคะ เพื่อความสบายใจค่ะ <laughs> เอ้า ผู้ใดเอาหนามมาลัดทาง นี่ต้นไม้ฮังค่ะ เป็นไม้ฮัง ส่วนมากป่าในนี่ก็สิเป็นไม้จิกไม้ฮัง ส่วนหลายเด้อค่ะ เป็นป่าสาธารณประโยชน์ค่ะ ใช้สอยสำหรับหมู่บ้าน จะเป็นที่ของทางการเพิ่นนั่นแหละค่ะ ก็คือเพิ่น ถ้าเพิ่นมีธุระสิใช้ เพิ่นก็สามารถเอาไปใช้ในส่วนราชการได้ค่ะ อันนี้ยามบ่ได้เฮ็ดหยังนี่ก็ให้ไทบ้านเพิ่นอาศัยเก็บเห็ดเก็บหยังกินไปก่อนค่ะ เหนื่อยแล้ว เว้าหลายเมื่อยแล้ว <laughs> เพราะเฮาบ่ได้เห็ด เฮาบ่ต้องซีเรียสเด้อค่ะ เอาแค่ว่าพอเฮาได้มาย่าง เป็นห่วงคนไข้แล้ว เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนค่ะ ไปเบิ่งคนไข้ก่อน แล้วเฮาค่อยมาใหม่ หรือสิไปนาก่อน เสียงเพิ่นรถมาจอดอีกแล้ว แดดเต็มฟ้าเลยค่ะมื้อนี้ โอ้ย รถเฮาอยู่ไสล่ะ เราต้องย่างเสือออกไป เดี๋ยวเจอรถเราก่อน นี่แหละค่ะ ป้าน้อยก็หลงตามป้าน้อยนี่แหละ คนบ่มีพรสวรรค์ เอาก็มาว่าซั่นค่ะ
ยายล้วน
เพิ่นก็มาหาเห็ดค่ะ <laughs> ได้บ่ค่ะ
ก็มาค่ะ ได้บ่
<laughs> มาย่างเลาะป่าซื่อๆ ค่ะ อันนี้เป็นทางที่เพิ่นเกตผ่านป่าสาธารณะเลยค่ะ มันเป็นความสะดวกกับแม่นอยู่ แต่บ่ดีค่ะ สำหรับทรัพยากรธรรมชาติ ได้บ่เห็ดนะ ใส่ มาเจอทางแล้วค่ะ เจอทางแล้วก็เจอรถ <laughs> เบิ่งตอนมาดูค่ะ ตอนมาบ่มีรถจักคัน ตอนนี้รถเต็มหนึ่ง